สวัสดีครับนักเรียนป สอง นะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะครับ ทุกคนพร้อมยังครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วได้ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ สี่ เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์นะครับในการเรียนรู้ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะครับ ครูเอาบัตรภาพมานะครับเหมือนเดิมครับมีเสื้อ มีกระโปรง มีกางเกงมีรองเท้านะครับ แต่ละอย่างให้ราคามาแล้วนะครับเราจะไปสร้างเป็นอะไรนะครับเป็นการลบนะครับโจทย์ปัญหาการลบนะครับนักเรียนไปดูตัวอย่างที่คุณครูทำนะครับ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบ กระโปรงราคาสองร้อยสิบแปดบาทรองเท้าราคาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาท รองเท้าแพงกว่ากระโปรงกี่บาท เห็นไหมครับครูให้โจทย์มา คุณครูเอาที่มันมีอยู่ทั้งหมดกระโปรงกางเกงเสื้อรองเท้านะครับเอามาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบตัวนี้คุณครูกำหนดมาแล้ว คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดู โจทย์ถามอะไรครับตรงนี้นักเรียนจำได้ไหมครับเพราะเราเรียนมาแล้วนะครับเรื่องโจทย์การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกตอนนี้มาเป็นการลบนะครับ โจทย์ถามอะไรครับเก่งมากเลยครับที่ยังจำได้ครับ รองเท้าแพงกว่ากระโปรงกี่บาทนะครับอันนี้คือ โจทย์ถามนะครับ โจทย์บอกอะไรมาครับ โจทย์บอก ถูกต้องครับกระโปรงราคาสองร้อยสิบแปดบาทรองเท้าราคาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาท อันนี้คือโจทย์บอกมานะครับ โจทย์ถามกับโจทย์บอกเห็นไหมครับสองส่วนสำคัญนักเรียนทราบแล้วไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์นักเรียนต้องไปเอาตัวมากขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือราคารองเท้ามาลบด้วยราคากระโปรงเพื่อจะหาว่าราคารองเท้าแพงกว่ากระโปรงกี่บาทนะครับ นักเรียนห้ามเขียนสองร้อยสิบแปดลบด้วยสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ พอประโยคสัญลักษณ์เห็นไหมครับคุณครูเขียนเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ดลบด้วยสองร้อยสิบแปด จะได้เท่าไหร่ครับเอาคิดครับครูให้เวลา ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดได้ไหมครับ เอานะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ดลบสองร้อยสิบแปดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือคำตอบ รองเท้าแพงกว่ากระโปรงอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ ดูตัวอย่างที่สองนะครับ ใบบัวซื้อกางเกงราคา สองร้อยสี่สิบหกบาท ซื้อกระโปรงราคาสองร้อยสิบแปดบาท ใบบัวซื้อกระโปรงถูกกว่ากางเกงกี่บาท โจทย์ถามอะไรครับ ถูกต้องครับ ถามว่าใบบัวซื้อกระโปรงถูกกว่ากางเกงกี่บาทนะครับ โจทย์ถาม และโจทย์บอกอะไรนะมาครับ โจทย์บอกใบบัวซื้อกางเกงราคาสองร้อยสี่สิบหกบาท ซื้อกระโปรงราคาสองร้อยสิบแปดบาท นะครับ ต่อไปนักเรียนต้องทำอะไร ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เขียนได้ยังไงครับ ถูกต้องครับ เก่งมากเลยครับ สองร้อยสี่สิบหกลบด้วยสองร้อยสิบแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ้าวคิดครับครูนับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีใครตอบได้ไหมครับ ดูเฉลยนะครับ สองร้อยสี่สิบหกบวกด้วยสองร้อยสิบแปด ต่างกันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดบาท แสดงว่า กระโปรงถูกกว่ากางเกงกี่บาทครับ ยี่สิบแปดบาท นักเรียนก็ไปตอบ ใบบัวซื้อกระโปรงถูกกว่ากางเกง ยี่สิบแปดบาท ทีนี้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ ก็คือจะมีอะไรมาครับ มีจำนวนตัวเลขมาให้ นะครับ มีจำนวนสองจำนวน มีเครื่องหมายลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นคือประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนเข้าไปสร้างเป็นโจทย์ขึ้นมาเองนะครับ เอาดูตัวอย่างนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยสี่สิบหกลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คุณครูสร้างให้นักเรียนดูก่อนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวตอนท้ายคุณครูจะให้นักเรียนฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะครับ ครูก็เอามานะครับ นัชชาซื้อกางเกงราคาสองร้อยสี่สิบหกบาท ซื้อเสื้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นัชชาซื้อเสื้อถูกกว่ากางเกงกี่บาท อ่า โจทย์ถามอะไรครับ ครับ ถูกต้องครับ ถามว่านัชชาซื้อทั่วเสื้อถูกกว่ากางเกงกี่บาทนะครับ และโจทย์บอกอะไรมาครับ นัชชาซื้อกางเกงราคาสองร้อยสี่สิบหกบาท ซื้อเสื้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถูกต้องครับ โจทย์บอกมา ทีนี้นักเรียนก็ไปคิดนะครับ สองร้อยสี่สิบหกลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้เท่าไหร่ครับ อืม สองร้อยสี่สิบหกลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสี่สิบเจ็ดนะครับ แสดงว่าคำตอบก็คืออะไรครับ นัชชาซื้อเสื้อถูกกว่ากางเกงกี่บาทครับ สี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เห็นไหมครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วนะครับประโยคสัญลักษณ์ก็คือสามร้อยห้าสิบเจ็ด ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับต่อไปคุณครูก็จะไปสร้างโจทย์ให้นักเรียนดูนะครับเป็นตัวอย่าง พี่ซื้อรองเท้าราคาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ซื้อกางเกงราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่ซื้อรองเท้าแพงกว่ากางเกงกี่บาท โจทย์ถามอะไรครับ นักเรียนเห็นยังครับโจทย์ถามอะไรครับ ใช่ถูกต้องแล้วครับ โจทย์ถามว่าพี่ซื้อรองเท้าแพงกว่ากางเกงกี่บาทนะครับ และโจทย์บอกอะไรมาครับ เก่งมากครับโจทย์บอกพี่ซื้อรองเท้าราคาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทซื้อกางเกงราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นักเรียนก็ได้ทั้งสองอย่างแล้วสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกตอนนี้นักเรียนก็ไปคิดนะครับสามร้อยห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ จะได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ เอาครับใครคิดถูกเหมือนคุณครูบ้างครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับแสดงว่าพี่ซื้อรองเท้าแพงกว่ากางเกงกี่บาทครับ ครับถูกต้องครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนักเรียนก็ไปตอบนะครับ พี่ซื้อรองเท้าแพงกว่ากางเกงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ ไปดูสรุปนะครับ การสร้างโจทย์ปัญหาจะต้องมีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะครับ นอกจากนี้โจทย์ปัญหาที่สร้างขึ้นต้องมีความเป็นไปได้ทั้งบริบทของโจทย์และจำนวนที่ใช้ในการสร้างโจทย์นะครับ อันนี้คือสรุปนะครับการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำ ใบงานหรือแบบฝึกเล็กๆน้อยๆครับเพื่อทบทวนความเข้าใจนะครับ ให้สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะครับคุณครูก็ให้ ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนมานะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าลบด้วยห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนก็ไปสร้างโจทย์เอานะครับแล้วก็หาคำตอบ ได้เท่าไหร่ก็มาเขียนข้างล่างนะครับแล้วก็ตอบ ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง คุณครูก็ให้มาแล้วประโยคสัญลักษณ์นะครับแปดร้อยสามสิบสองลบสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เช่นแม่มีเงินอยู่ แปดร้อยสามสิบสองบาท ให้พ่อไปเชียร์สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแม่เหลือเงินกี่บาทเห็นไหมครับนี่ก็เป็นโจทย์แล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วก็ไปหาคำตอบนะครับ ดูอีกข้อหนึ่งครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับคุณครูให้มาแล้วเห็นไหมครับ คุณครู ซื้อกระเป๋าราคา สี่ร้อยแปดสิบหก บาท คุณครูซื้อหมวกราคา สองร้อยสามสิบหก บาท คุณครูซื้อหมวก ถูกกว่ากระเป๋ากี่บาทเห็นไหมครับนักเรียนก็ได้แล้วส่วนที่โจทย์ถามส่วนที่โจทย์บอกมาให้ที่คุณครู อธิบายนิดหนึ่งเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ไปหาคำตอบ พอได้แล้วก็มาตอบ นะครับ วันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับสวัสดีครับ